คำพูดที่ต้องยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อได้ยินว่า
แม่จ๋า หนุ่งหนิงคิดฮอดอีแม่จ๋าให้แม่จ๋ากลับมาเร็วๆอีกสองเดือนถ้าแม่จ๋าบ่เก็บเงินแม่อีแม่จ๋าก็เฮ็ดเรือนหลังบ่ใหญ่ตั่ว พาสร้างเรือนหลังใหญ่ๆสร้างคาเฟ่ดาบพิฆาตอสูรให้ด้วยด้วย จุ๊บจุ๊บนอนให้ฝันดี โอเคบ่หนุ่งหนิงก็นอนฝันดีเหมือนกัน บ๊ายบาย
อัปเดตหน้างานครับ ต่อจากเมื่อวานครับผมท่านได้เสร็จครับนี่ เหลืออยู่หนึ่งล็อกครับ นี่ซุ้มนันที่ที่เสร็จแล้วครับเนี่ย อันนั้นคือเสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วก็จะเอาเอาไหลขึ้นมาไว้จังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าพนักงานก็ไปเปิดเทปละแล้วเทใส่จังซี่เลยแหละครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยว เทใส่เทใส่แล้วก็ลูบอัดยัดให้มันลงหูจังซี่แหละครับนี่ มันบ่เมื่อยดอกครับ แต่ว่ามันก็ยืนเบิดมื้อเฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละครับ มื้อสุดท้ายละนี่เราเฮ็ดมาสองมื้อสามมื้อแล้วครับนี่นี่มื้อที่มื้อที่สามมื้อที่สามเหลืออีกคลองนี่เสร็จเสร็จคลองนี่เลิกเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เสร็จนี่เลิกเด้อกูจะพาสูไป กินไปกินข้าวว่าท่าน มาเทิมไปกินข้าวซีตังซีตังท่านแล้ววะ วันนี้จะไปกินร้านอาหารตามสั่งนะครับ เหลืออยู่หนึ่งคลองพี่น้องเอ้ย
มาติดต่อมาเด้อมีงานอยู่
อืมใคร
แปดเท่ารับ
ใครสน
รับคู่ผัวเมียแปดเท่าติดต่อมาทางเพจนี่เลยเด้อจ้าเฒ่าแก่กะเฒ่าแล้วใจดีทั้งผัวทั้งเมียเด้อ
อืม
เป็นหมู่กันนี่ละเฒ่าแก่เป็นพี่น้องกันนี่ละเพิ่นว่าเดือนหกเดือนเจ็ดเพิ่นอยากได้อยู่ แปดเท่าเงินเดือนสามล้าน
แปดเท่าครับแปดเท่าสามล้านวอน
เดือนหกเดือนเจ็ดนี่เด้อเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮาอยู่ตอนนี้
เปลี่ยนเงินไทยก็ เจ็ดแปดหมื่นนี่แหละครับ ต้องการหนึ่งคู่ผัวเมีย นี่ครับที่เฮ็ดแล้วไปเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานเอาเอาผ้านี่ปูกัน กันกันล่มกันล่มพัดไอ้ไอ้นี่มันเหียครับ กันล่มพัดขี้ดินเหียนี่ก็ แล้วก็เอา
ข้าว
หยอดมันขึ้นมาไว้จังสีแหละครับนี่
ลุงบักข้าวเกาหลีเขาเอิ้นซัมซุง
นี่ครับ นี่ครับอัปเดตงาน นี่ก็สิว่าเชียวมันเสร็จใส่ เฮ็ดอีกจักสามชั่วโมงนะสาม
มาเบิ่งอัน
เสร็จก็สิ ได้เป็นนอนไป
แผนกเจาะหู
เลิกครับไป หากินข้าวนี่คือแผนกยัดครับนี่
เจาะหูเจาะหู
ยัด ยัดให้มันแน่นจักหน่อยครับนี่ ใส่สองนิ้วนี่แหละครับเสียมหน่อยครับ เสียมหน่อยซับเจาะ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 ลงไปครับนี่ เอ้ย คันซับพิษก็สิใส่ดีละเนี่ยคันซับคันซับจกพิษทู่กับเขาดีละโป๊กเนี่ยตัว เล็บหักได้เฮือนนะครับ อันตรายนะครับดีครับ นี่นะครับงาน สบายสบายเบิดเบิด เหตุงานต่อแก่กับบ่อยู่ อยู่อยู่ก็พุ่นละ นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่ห้องพุ่นละ ลูกน้องก็เฮ็ดไปนะครับ ว่างก็ถ่าย คลิปเล่นไปซะแล้วครับ บ่ได้ อัปเดต บ่ได้ลงโดนแล้วครับเนาะ เฮ็ดแต่งานครับ ตามความเป็นจริงมันก็เฮาก็เฮ็ดงาน ลูกจ้างเนาะครับไผก็บ่กล้าไปเออไปเฮ็ดไป ถ่ายเอาเวลาเอาเวลางานของเขาไปเฮ็ดเป็นเวลางานส่วนตัว ก็ ชีวิตลูกจ้างทุกคนก็ คงสิฮู้กันนะครับ แต่ว่าทางลูกสาวอยู่บ้านนี่ โทรมาซุมื้อซุมื้อยามมื้อแลง พ่อจ๋าแม่จ๋าเมื่อไหร่พ่อแม่จะกลับมาจ้าเพิ่นว่าคิดถึงนะจ้าเพิ่นว่า เฮ็ดงานมาเมื่อยๆกะหาลางมื้อกะ ต้องยิ้มแต่ว่าก็น้ำตาซึมครับ ย้อนคำถามที่ลูกถาม ยามใดสิกลับมาลูกว่าคิดฮอดคิดฮอดพ่อแม่เพิ่นว่า
เฮียนก็หลังน้อยน้อย
เราไม่ต้องเราไม่ต้องสร้างบ้านหลังใหญ่ก็ได้เพิ่นว่า เฮ็ดบ้านหลังน้อยๆก็ได้ตัวเพิ่นว่า
แต่ความเว้ามีแต่แนวอยากได้
ว่าแต่เฮาได้อยู่นำกันเพิ่นว่า บัดทีนี้ผมลองย้อนไปตอนเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนาะ เจ้าของเป็นเด็กน้อยนี่ บ่อน เป็นเด็กน้อยก็พ่อแม่ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพ สมัยตะกี้ก็ไปเฮ็ดงาน พ่อกับแม่นี่ไปเฮ็ดงานเนี่ยขี่ขึ้นรถเหมาเนาะรถสองแถวเนาะรถอัน ปิกอัพรถหกล้อแล้วแล้วแต่หน้างาน พ่อแม่ขึ้นรถไปเฮ็ดงานนี่เจ้านั่งไห้ฮ้องไห้คือกันสมัยตะกี้บ่มีโทรศัพท์โทรหากันเนาะครับ พุ่นแล้วสามเดือนสี่เดือนพุ่นแล้ว เข้าแก่พุ่นแล้ว พ่อกับแม่จังกลับมาเกี่ยวข้าว คันแม่นนั่น เกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็ไปอีกบัดทีนี้ สงกรานต์พุ่นเพิ่นจังกลับลงมาอีกบัดทีนี้ กลับลงมาเพื่อที่สิมาไถนาหุดดำนาเฮ็ดนา โอ้ลูกมันก็คงสิคิดคือเฮาตอนเฮาสมัยตะกี้ก็คืออยากอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่าอยากไปนำพ่อนำแม่
อายุสมัยนี้โทรอั่นโทรเห็นหน้ากันได้อยู่ไกลปานใดก็เห็นหน้ากันได้
กะผมกับพ่อสิเข้าใจความรู้สึกของของลูกเพราะเฮาเคยเป็นลูกมาก่อนครับทุกคนเคยเป็นลูกมาก่อน ทุกคนก็เคยเป็นเด็กน้อยมาก่อนทุกคนต้องเข้าใจความรู้สึกของเด็กน้อย บางที่ สงกรานต์พ่อแม่เขากลับบ้าน เขาเห็น ลูกเข้าไปเห็นลูกคนอื่นเขาพ่อแม่เขากลับบ้าน พ่อแม่เขาพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น เด็กน้อยมันก็ต้องการอยากอยากเห็นพ่อเห็นแม่อยากให้พ่อแม่พาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นบ่แตกต่างกันกับ กับชีวิตเจ้าของ กะ ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับที่ ใครที่ไปเฮ็ดงานต่างแดนเฮ็ดงานต่างถิ่น มีลูกอยู่บ้าน กะ สู้ๆครับ เพื่อความฝัน
ฮอดประเทศ
และอนาคตของ ลูกเฮาแหละครับบ่ได้ สำหรับผมเองผมบ่ได้เฮ็ดเพื่ออนาคตผมนะครับผมเฮ็ดเพื่ออนาคตลูกเพราะว่าผมอยู่อีกบ่กี่ปีมันก็ชีวิตคนเฮามันสั้นครับ อยู่ได้บ่โดนดอกครับ บ่พอร้อยปี แต่ว่า
บ่ได้หาเอารวยดอกหาเอาเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น
อืม ว่าสิหาให้มัน เก็บเงินเฮ็ดเรือนจักหลัง เรือนน้อยๆจักหลังซื้อรถจักคันส่ำนี้ล่ะครับ เอาละครับสู้เป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ